ภาพบรรยากาศพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ วัตถุมงคลจตุรพิธพรชัย 2 วันที่ 24 25 ธันวาคม 2565 ช่วงเวลา 10 โมงในวันที่ 24 นะครับ ก็จะเริ่มพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับ โดยหลวงพ่อทองสุขนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดแห่งวัดรัตนชัยนะครับ พิธีบวงสรวงก็ได้สำเร็จแล้วนะครับ ท่านเจ้าวาดได้โยนดอกไม้เพื่อเป็นฤกษ์เอาฤกษ์เอาชัยในพิธีนะครับ เมื่อเสร็จพิธีบวงสรวงก็จุดประทัด 10,000 นัด เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนพิธีพุทธาภิเษกช่วงบ่ายนะครับ นี่ก็เป็นเลขมงคลนะครับ ที่จุดประทัดเสร็จจะได้เห็นนะครับ และช่วง 11 โมงนะครับ ก็จะมีพิธีปลุกเสกหุ่นพยนต์นะครับ โดยอาจารย์เผือกลูกศิษย์ของอาจารย์ลอยโพเงินนะครับ ปลุกเสกที่ศาลาอาจารย์ลอยโพเงินเลยนะครับ ซึ่งอาจารย์ลอยโพเงินเนี่ยช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านเก่งเรื่อง หุ่นพยนต์นะครับ แล้วก็พระผงน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในศาลาของอาจารย์ลอยโพเงินนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่วัดรัตนชัยหรือวัดจีนนะครับ นี้ก็ถึงพิธีช่วงบ่าย 3นะครับ หลวงพ่อเณรท่านได้ให้เลิก จุดเทียนชัยตอน บ่าย 3:59 นาทีนะครับ โดยผู้ที่จุดเทียนชัยนะครับ ก็คือพระราชสิทธิวิมลนะครับ หรือหลวงพ่อถนอมนะครับ เจ้าคณะสองแห่งวัดสุทัศน์นะครับ มาจุดเทียนชัยในวันแรกนะครับ วันที่ 24 นะครับ มีดร.จักรกิจศิลาเจริญนะครับ มาจุดเทียนที่อ่างน้ำมนต์ให้นะครับ ในวันที่ 24 นะครับ จะแบ่งการปลุกเสกเป็น 2 วาระนะครับ วาระแรกนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อถนอมแห่งวัดสุทัศน์นะครับ หลวงพ่อธีรวัฒน์แห่งวัดจุฬามณีนะครับ เป็นรองเจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อนพวรรณนะครับ แห่งวัดเสนานิมิตรนะครับ แล้วก็จะมีครูบาโชคชัยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ วาระแรกนะครับ ส่วนวาระที่2นะครับ ก็จะมี หลวงพ่อเหลือวัดขอนชะโงกนะครับ หลวงพ่อนพวรรณแห่งวัดเสนานิมิตรนะครับ ท่าน ให้นั่งให้2รอบเลย แล้วก็มีหลวงพ่อเอื้อนวัดวังเนียงใต้นะครับ พระอาจารย์หน่อยนะครับ วัดหัวโค้งนะครับ แล้วก็มี พระครูประหลัดนะครับ วัดเชิงเขา แล้วก็มีหลวงพ่อสนั่นแห่งวัดกลางราชครูนะครับ และองค์สุดท้ายครับ หลวงพ่อทองสุข เจ้าวาดวัดรัตนชัยครับ และคนที่ทำพิธีดับเทียนชัยในวันแรกนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเหลือแห่งวัดขอนชะโงกนะครับ เทียนชัยก็ถูกดับไปที่เรียบร้อยนะครับ ในวันแรกนะครับ ก็จบพิธีนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อแต่ละองค์ก็จะโปรยดอกไม้โรยน้ำมนต์ นะครับ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่วัตถุมงคลชุดนี้นะครับ ในวันแรกนะครับ วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพิธีวันที่2นะครับ พระครูปืนนะครับ ท่านมาแต่เช้าเลยเพื่อมาปลุกเสกวัตถุมงคลให้รุ่นนี้นะครับ ซึ่งตอนช่วงบ่ายท่านจะไม่ติดภารกิจครับ ไม่สามารถมาเสกร่วมได้นะครับ ท่านต้องลงไปทำภารกิจด่วนที่ภูเก็ตนะครับ ท่านเลยมาปลุกเสกอธิษฐานจิตเดี่ยวให้ก่อนเลยนะครับ ในวันที่ 25 ธันวานี้นะครับ นี่ครับ ช่วงบ่ายนะครับ เกจิต่างๆ แต่ละเหรียญก็เริ่มเข้ามาในโบสถ์กันแล้วนะครับ ก็จะปลุกเสกนะครับ โดยวันที่2นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเนนแห่งวัดทุ่งเศรษฐีนะครับที่เป็นคนจุดเทียนชัยนะครับ และเทียนชัยวันสุดท้ายนะครับจะเป็นหลวงพ่อรวยแห่งวัดมาบตาพุดนะครับที่เป็นคนดับนะครับ ตอนนี้พิธีปลุกเสก วัตถุมงคลจตุรพิธพรชัย 2นะครับแห่งวัดรัตนชัยนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ หากท่านใดสนใจวัตถุมงคลจตุรพิธพรชัย 2 เหรียญ9เกจินะครับ สามารถเข้ามาที่วัดรัตนชัยหรือที่เพจวัดรัตนชัย สั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้นะครับหรือเข้ามาที่วัดได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ